けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีเวนต์พิเศษนะฮะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะฮะ วันนี้เป็นวันเกิดของผมนั่นเองนะฮะ ก็จะทำการซื้อของขวัญให้ตัวเองนะฮะ โดยที่มันมีอันที่น่าสนใจก็คืออันนี้ฮะ หีบเซอร์ไพรส์นี่ฮะ ผมดองไว้ตั้งแต่ผมมาเล่นเกมนี้เลยนะ ก็ดองไว้ประมาณ หกสิบสี่ ตั๋วนะ อันนี้คือผมทำภารกิจเสร็จสำเร็จหมดแล้วนะ อันนี้ refresh โซนการ์ดนี่ <laughs> อันนี้ทำไม่ได้จริงๆ อืม ก็จะได้ประมาณนี้ หกสิบสี่ แล้วก็จะได้ชั้นที่หนึ่งแน่นอนฮะ ชั้นที่หนึ่งเพราะว่ามันใช้อยู่ที่ หกสิบ เนาะ ส่วนชั้นที่สองเนี่ย เดี๋ยวใช้เพชรซื้อเอา เพราะว่าผมก็ดองเพชรไว้ประมาณหนึ่งแล้ว อืม อ่ะ ก่อนที่จะไปซื้อกันนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ <laughs> และที่สำคัญก็คือผมจะซื้ออันนี้ด้วยฮะ เพราะมันคุ้มมากครับ นี่ครับ การ์ดอัพดาว สิบสาม อันในราคา สองร้อยยี่สิบแปด แบงค์ อันนี้ถือว่าคุ้มนะฮะ เพราะว่าจากการคำนวณของผมแล้วเนี่ย สิบสาม การ์ดอัพดาวเนี่ย มันใช้ค่อนข้างเยอะเลยฮะ ใช้เพชรนะฮะ นี่ฮะ เพชร เอ่อ การซื้อตั๋ว supply อันหนึ่งเนี่ย จะใช้ประมาณ เก้าสิบห้า ใช่ไหมฮะ ถ้าซื้อหกตั๋วก็คือ ส่วนใหญ่แล้วสุ่มหกอันจะได้อันหนึ่งใช่ไหมฮะ ก็ตกอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เพชร ห้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรตีเป็นแบงก์ก็ ห้าสิบเจ็ด แบงก์ฮะ คูณสักสิบเข้าไปก็ ห้าร้อย กว่าแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าคุ้มฮะ ได้ สิบสาม การ์ด อ่า เดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้ด้วยนะ แต่พอดีนี้ผมยังไม่มีแบงค์นะ แบงค์เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นผมก็จะเติม อ่ะ มันมีคูณสองพอดี ก็จะเติมแพ็กเกจที่ ห้าร้อย บาท แล้วก็ สามสิบห้า บาทเนาะ ก็น่าจะได้พอดี อ่ะ เดี๋ยวไปเติมกันเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ได้ สองร้อยสิบ นะ สองร้อยสิบ แบงค์ แล้วก็เติมอีก อ่ะ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่แล้วกัน ได้ สามสิบห้า คูณสอง นะ อืม ได้มาเรียบร้อย เจ็ดสิบ แบงค์นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็มีแบงค์พอที่จะซื้ออันนี้ละ ก็ขอจัดเลยนะ โอเค สองร้อยยี่สิบแปด เรียบร้อยครับ อ่ะ แล้วก็รับของวันแรกไป การ์ดดาวสามอันเลยนะ อ่ะ ต่อไปก็จะมารับเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ต่อมาไฮไลท์ของวันนี้ครับ หีบเซอร์ไพรส์ครับ ชั้นแรกนี่ผมเหมาหมดเลย น่าจะ น่าจะต้องเหมาหมดเพราะว่าต้องเหมาหมดก่อนถึงจะไปชั้นสองได้นะ อืม ชั้นสองที่ผมเล็งไว้ก็คืออันนี้ฮะ อุปกรณ์หีบอุปกรณ์สีส้ม แล้วก็ตาระดับ S นะฮะ ส่วนเศษทัตสึมากิจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ได้ตานี้จะคุ้มมาก แล้วก็หีบเอาให้ครบนะ โอเค มาเริ่มใช้ตั๋วที่ดองกันเลยไหมฮะ โอเค ไปห้าครั้งแรกครับ จังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาเป็น โอ้โห สุดยอดฮะ ยังไงเราก็เหมาอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องหวังอะไรมากฮะ จัดไปอีกห้าปุ๊บ อื้อหือ ดูความเกลือฮะ มีใครได้การ์ดอัพดาวตั้งแต่แรกๆบ้างไหม ยากเหมือนกันนะ เออ ดูสิ อื้อหือ แต่ได้พวกชิปปลุกตื่นกับเศษปลุกตื่นนะดีนะฮะ เอาไปปั้นทัตทัตสึมากิต่อได้นี่ฮะ กล่องเลือกสากล SSR ฮะ ดีค่อนข้างดีเลยฮะ ต่อมาฮะ ผ่านไปแล้วยี่สิบ ยี่สิบตัวนะฮะ ปึ๊บ อ่า การ์ดอัพดาวเริ่มมาแล้วฮะ การ์ดอัพดาวตรงนี้มีสิบอันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันคุ้มมากกับที่ผมดองไว้นะ ก็จะใช้ในวันเกิดนี้เลยแล้วกัน ว้าว การ์ดอัพดาวมาอีกสองครับ อ่ะ ผ่านไปสามสิบครั้งแล้วนะฮะ ต่อไปครับ ยังมีเศษกับแผ่นทักษะให้เหลือนะฮะ อ่า การ์ดอัพดาวมาอีกสองฮะ แผ่นทักษะเลเวลห้าเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างดี ดีเยี่ยมเลยฮะ อ่า การ์ดอัพดาวกับชิ้นส่วน SSR นะฮะ จัดไป เหมาตู้ เหมาตู้ โอเค ได้แผ่นทักษะแล้วฮะ อันนี้ผมก็ยังไปชั้นสองไม่ได้นะฮะ อ่า ได้รับแล้วนะ นี่เขามาบอกได้รับแล้ว โอเค ไปต่อ ก็ต้องเหมานะฮะ ถึงจะไปชั้นสองได้ ปึ๊บ จัดไป เหลือการ์ดอัพดาวอีกสองอันในตู้นะฮะ ก็จะอยู่ในสิบครั้งสุดท้ายเนี่ยแหละครับ โอเค มาครั้งสุดท้ายการ์ดอัพดาว จงมา ปึ๊บ โอเค ไป ไปชั้นสองครับ ชั้นสองก็อย่างที่บอกฮะ หีบชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มฮะ แล้วก็ตาระดับ S นะฮะ ทีนี้ผมเหลืออีกสี่ตัว อ่ะ ขอเป ขอเปทีละห้านะฮะ เพื่อความประหยัดเพชรนะฮะ <laughs> ขออภัยในความล่าช้าด้วยนะฮะ แต่ว่าผมก็ต้องจัดอย่างนี้จริงๆ อ่า อุปกรณ์สีส้มฮะ มาเยอะเลยฮะ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้ตาระดับ S เมื่อไหร่เราก็จะพอนะฮะ นะ ไปห้าครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับคลิปนี้ แต่ว่าผมต้องการประหยัดเพชรของผมนะฮะ เราตั้งเป้าไว้ที่ตาระดับ S พอนะ อ่า ได้เศษทัตสึมากิมันด้วยนะฮะ ก็จะไปทำดาวม่วงนะ เพราะว่าทัตสึมากิของผมมันห้าดาวแล้วนะ โอเค ส่วนการ์ดอัพดาวที่ผมได้มากับแผ่นทักษะนี่เอาไปลงทัตสึมากิแน่นอนฮะของผม ไปห้าครับ จังหวะนี้ ต้องเหมาเข่งไหมเนี่ย โอเค โห ได้เศษทัตสึมากิมาเพิ่มนะฮะ แต่ตาระดับ S นี่น่าจะได้ยากมากเลย ไม่รู้ว่าใช้เพชรหมดนี่จะได้ตาระดับ S อยู่หรือเปล่านะ แต่ผมก็จะจัดให้หมดฮะ จัดให้หมด จนกว่าจะได้ตาระดับ S นะ ไป เราอยากได้ชิ้นส่วนสีส้มเยอะๆด้วยนะ มา อื้อหือ ไม่มีเลย แย่จัด ขออนุญาตเสียเวลานิดนึงนะ ต้องการประหยัดเพชรจริงๆ ตาระดับ S ได้เมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้นนะ ขอร้องละ อื้อหือ ยังดีนะ ได้อุปกรณ์สีส้มมา ขอเยอะๆหน่อย ขอเยอะๆหน่อย จัดมา จัดมา ตาระดับ S อื้อหือ ไม่มา เดี๋ยวเราไปเปิดของส้มกันด้วยนะ มาอีกห้า โอ้โห เพชรจะหมดแล้ว เพชรที่ดองไว้ ไม่นะ มาหน่อย ฮึบ เอาโอเค ตาระดับ S เราได้มาแล้วนะครับ ก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะ อันนี้ยังเหลืออีกสี่ โอเค ผมจะพอไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็เราจะมาเปิดของส้มกันนะฮะ ขออนุญาตเปิด หุ้ย หีบเลือกด้วยเหรอ ได้เลือกเลยเหรอ วิดีเลยนะ น่าจะเลือกคมดาบนะ ผมดูก่อน โอ้ มันเลือกได้เลยนะ โอเค โอเค อันนี้ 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 อันนี้ดี คุ้มฮะ คุ้มฮะ อันนี้ก็เลือกได้ โอเค อันนี้ก็เลือกได้ใช่ไหม ขอเลือกฮีโร่นะ เพราะว่าต้องปั้นทัตสึมากิ อันนี้สามเลยว่าสามไม่ค่อยเกลียดเท่าไหร่ โอเคมา เดี๋ยวอันนี้ผมขอไปดูก่อนว่าตัวผมขาดอะไรนะ อ่ะ เอานี่ก่อน อุปกรณ์สีส้ม ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ เศษ สามสิบสอง เศษ หู สุ่มได้แค่สองชิ้นนะฮะ ไปครับ ชิ้นแรก เป็นชุดมาเฟียนะฮะ ขอโจมตีความเร็วไม่ก็โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ อืม เป็น เอช พี นะฮะ อืม ออฟลองเป็นป้องกันด้วย เอาไว้ก่อน มา โอ้ กางเกงมาเฟียซ้ำ อืม ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดู สิ่งที่ผมจะอัพให้ทัตสึมากินะฮะ เมื่อกี้เราได้การอัพดาวมา เยอะอยู่นะฮะ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะปลดล็อกตรงนี้เลย มา มีแผ่นอะไรบ้าง มีคมดาบไหม อ่า ไม่มีคมดาบเวลห้านะฮะ ไป ไปแลกเลย จังหวะนี้ ต้องเอาคมดาบเวลห้ามาให้ใส่แล้ว อันนี้เพิ่มพลัง อันนี้ปล่อยพลังนะ อันนี้เสริม อันนี้เอาปล่อยพลังนะฮะ มา แล้วเราก็กดใช้ปุ๊บ ขอคมดาบเลยจ้า จัดไป นี่ เพื่อน้องทัศน์ของเรา จัดไปคมดาบเวลห้า ป้าไป พลังขึ้นมาอีก หกหมื่นเก้านะครับ โอเค พลังทัตสึมากิตอนนี้ก็รุนแรงนะครับ รุนแรง แรงมาก โอเค เฮ้ย ประสาน ประสานอะไรได้ อ๋อ แผ่นต้านคีนะ ต้านคีเวลห้า โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะรับ อ่า การอัพดาวจากกิจกรรมนี้เรื่อยๆนะฮะ ทุกวัน ไปเรื่อยๆ แล้วผมก็จะเอามาปั้นทัตสึมากิเนี่ยแหละฮะ ก็ ก็คงไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ค่อนข้างไม่เกลือนะ เออ ไหนๆไปดูอันนี้หน่อยสิ นี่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  ตาระดับ S นะ อืม ขึ้นได้ เดี๋ยวไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะตอนนี้มันยังไม่เฉิดฉายนะ ขอเป็นพวกแผ่นทักษะเอาให้เต็มก่อนนะ ผมอยาก ผมเอาอันนี้มาเพื่อจะมาปลดล็อกอันนี้ให้ให้ครบครบเนี่ยแหละฮะ โอเค ตอนนี้ซาซึมิกิของผมก็อยู่ที่สามล้านสองนะฮะ ไม่เกลือนะ ไม่เกลือ โอเคเลยแหละ ก็ขอขอบขอบคุณทุกคนนะฮะ ที่คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะ ก็ถ้ายังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ